Hello everybody welcome to English Level Up สวัสดีค่ะ
Level
คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครอง
และน้องๆที่น่ารักทุกคนพบกับรายการ
English Level Up ครูพี่แนท
Level ครูพี่นุ่น
มาเติมพลังอังกฤษให้กับน้องๆทุกๆคนแล้วค่ะ
น้องๆ คะ การเรียนรู้รากศัพท์ของภาษาอังกฤษนะคะหรือ root เป็นตัวช่วยนะคะ ให้น้องๆ เนี่ยสามารถจดจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่น ก็จะชวนน้องๆ นะคะ มาเติมพลังอังกฤษค่ะ กับรากศัพท์ของคำว่า tradition นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนี้นะคะ น้องๆยังจะได้เรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับคำว่า tradition กันอีกหลากหลายคำเลยค่ะ และเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะ English Level Up ได้สำเร็จไหม
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่น ก็ได้ชวนน้องๆทุกคนนะคะ ไปพบกับรายการ Spirit of Asia
Spirit of Asia
และน้องๆอย่าลืมสังเกตนะคะ ว่าจะมีคำศัพท์คำว่า tradition กันอยู่ที่ตรงประโยคไหนบ้าง ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
डेन्जर ला थन छि चाहिँ छौ थन प्याउन ला ठेगाना मुडपट्टि जुल एकदमै डेन्जरपट्टि ज्या जुल होला। अर्जु कारण चाहिँ जिमी थन थन हुना गुठी पाँच पाँच बाखे चाहिँ सगं क्यामानी सगं कया हजुर वो क्या ढुङ्गा लिपान चाहिँ छि गुठी संस्थाने चाहिँ हाकिम त्यसमा चाहिँ मौलिकमा उपट्टि दु मौलिक मतलब चाहिँ जलाएका घचा भइना चाहिँ जिमु अछि निचिना याना
वो क्या वो कन्टिन्यू ज्या।
पुर्खलो नासे मक्तकी आछि योपट्टि संस्कृत बजाए लागि नापै पि फलापि मर्याउ नकुल अर्जु कारण चाहिँ आज पि न्यामेस न चाहिँ चलेन हेर्न परेछ ल
अहिले छिटो बा बापिन याना वो
मोखो
होला।
तो थके चाहिँ पुर्खली अघि चाहिँ नापै पि छमे भट थके खालि चाहिँ छिटो दियो चाहिँ ज्या चले यामा लोके या मुजु गाडी किसिम चाहिँ अघि आस्था याना चाहिँ जिपी न्याम सक्दै ज्या न्यान बढे ज्या चाहिँ थौँ तक चाहिँ वला नापा नासे अडचालिस साल नासे न तौना चना होला अन बिजे बिजे पुलाम्पी मर्या उनले चाहिँ इम्दा ग्वाली जको हिसाब भन उनाद्न।
थोची वो एकतिस वर्ष तक याना वइले मला
हजुर
यो ग्याउ
अयोपट्टि ग्याउट गाडी चाहिँ जिम्दा फिलिङ छ घन्टा तक जुइगा टाले देव साल न्यदु नि जब मोली न्य चेसो चाहिँ जलाएका
सालिदिने।
साली खुन दिने चाहिँ वो जल मकातले छु पच्च फिलिङ अयोपट्टि चाहिँ ज्यात्नेका छु असी जिला जब वो क्याट हुन्ला अहिले चाहिँ छट्टी अछि मजिको चाहिँ जिबी चाहिँ न्यामा चाहिँ तयारी अछि जी।
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ จากรายการ Spirit of Asia นะคะ น้องๆ เจอคำว่า tradition กันหรือเปล่าเอ่ย
ครูพี่แนทเจอนะคะ เจอคำว่า tradition ที่เป็นคำนามแปลว่าประเพณีค่ะ น้องๆค่ะการเรียนรู้รากศัพท์ของภาษาอังกฤษนะคะ สามารถทำให้น้องๆเนี่ยเดาความหมายของคำศัพท์ได้อีกหลากหลายคำเลยนะคะ
น้องๆ คะคำศัพท์ต่อไปนี้นะคะ เป็นคำศัพท์ที่มาจากรากเดียวกัน ที่ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่นนะคะ ยกตัวอย่างมาให้น้องๆ ดูกันนั่นเองค่ะคำแรกนะคะคือคำว่า tradition เป็นคำนามค่ะ แปลว่าประเพณี ซึ่งคำคำนี้นะคะมาจากรากศัพท์ภาษาลาตินค่ะ ที่แปลว่า deliver แปลว่าการส่ง ส่งต่อ หรือส่งผ่านนั่นเองค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น The old people in the village still observe the local traditions. แปลว่า ผู้สูงอายุในหมู่บ้านยังคงรักษาประเพณีท้องถิ่นเอาไว้ค่ะ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า traditions เป็นคำนามนะคะ แปลว่าประเพณี และคำคำนี้นะคะ ถ้าลงท้ายด้วย suffix คำว่า tion tion มักจะทำหน้าที่เป็นคำนามค่ะ
น้องๆ คะ เมื่อเราเติม suffix al ลงไปนะคะ ก็จะกลายเป็น adjective นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น traditional เป็น adjective ค่ะ แปลว่าดั้งเดิม หรือเป็นประเพณีนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น It's traditional in America to eat turkey on Thanksgiving Day แปลว่ามันเป็นประเพณีนะคะ ที่ในอเมริกาเนี่ยจะมีการกินไก่งวงค่ะ ในวันขอบคุณพระเจ้านั่นเอง น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า traditional เป็น adjective ค่ะ แปลว่าเป็นประเพณี
แล้วถ้าเราเติม suffix ly เข้าไปข้างหลังคำนะคะ ก็จะกลายเป็นคำว่า traditionally ที่เป็น adverb ค่ะ แปลว่าตามหลักหรือตามประเพณีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น The festival is traditionally held in May แปลว่า เทศกาลนี้นะคะ จัดขึ้นตามประเพณีในเดือนพฤษภาคมค่ะ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า traditionally เป็น adverb ค่ะ แปลว่าตามหลักหรือตามประเพณี โอ้โห แล้วแท็บ English Level ของเรานะคะ น้องๆ ก็เพิ่มขึ้นมาขั้นหนึ่งแล้วค่ะ เก่งมากๆ เลย
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่น จะชวนน้องๆไปพบกับรายการ Chris Jobs และน้องๆอย่าลืมสังเกตนะคะ ว่าจะมีคำว่า tradition กันอยู่ที่ตรงประโยคไหนบ้าง ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
นี่ข้าอยากจะบอกว่านี่คือ This is a boat from อยุธยา
Oh, it looks like a junk.
เฮ้ยจังไร
เออ
จะมาบอกเรือข้าเป็นขยะไม่ได้นะเนี่ยมันจับกุดหูแล้วมันจะนี่
Oh, I know what you mean. I- I'm not saying it is junk. I'm saying it's
จัง จัง
a junk.
ยังยังยังไม่หยุดพูดอีกสามหาไม่
อ่ะ เอ้ยฟังก่อนคำว่า junk เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือพวกขยะอย่างเช่นเราจะได้ยินบ่อยๆอย่างเช่น junk food นั่นเองครับอาหารที่มันไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่คำว่า junk เนี่ยนะครับหรือจะเป็น junk boat เนี่ยก็จะเป็นพวกเรือสำเภาขนคนขนสินค้านั่นเองนะครับโดยเฉพาะในอดีตนะครับดังนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษก็เหมือนภาษาไทยแหละครับหนึ่งคำอาจจะมีหลายความหมายก็ได้ ดังนั้นใจเย็นๆกันนะครับแล้วก็ต้องถามฝรั่ง what do you mean ไม่ใช่ไปตีโพยตีพายว่าเขาอาจจะว่าอะไรเราครับ
อ๋อ This is a junk
อ่า
จังอะไรนะ
ฮะ junk boat
อ๋อ
เออเต็ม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 
อ่า This is a junk boat.
Uh, what's the purpose of this junk boat?
<laughs> I don't know. Let's go over there.
โอ้
<laughs>
Wow, this is a very beautiful display. Uh, that's a Buddha image in the back, but um, what are uh, these things here?
This is the sword.
ฮะ
A SWAT?
Yes, sword.
A SWAT, like...
โอ้อันนี้ชิงชังชิงชังชิง
Oh! A sword!
เออจะสอดอะไรเล่าไม่ต้องสอดแล้วสอดเลยสอดเลย
เอ้ยไม่ใช่ครับเขาหมายถึงดาบคือ sword แต่มันสะกด S W O R D บ้านเราอาจจะออกเสียงว่า sword sword ใช่ไหมครับ แต่เขาต้องออกเสียงว่า sword เหมือนสอดรู้สอดเห็นอะไรเงี้ย ดาบคือ sword ไม่ใช่ sword หรือ sword ก็ได้ไหมครับ
เออ
sword
sword
เออ
อ๋อ this is the sword
Oh, it's a sword.
เออ
Hmm. Uh, and what's that one over there?
อ๋อหอกไงหอก
หืม
Hog, like a,
อ่าหอกไว้สวดซัก
like, not a hog, like.
พี่ไปออกเสียงหอกเนี่ยมันจะแปลว่าหมูป่า
อ้าว
ปะโถไอ้หอกแบบเนี้ยเขาเรียกว่า spear เข้าใจไหม
อ๋อเหมือนบริทนีย์สเปียร์ใช่ไหม
อ้าวรู้จักด้วยเหรอ
เอออยู่ยุคนี้ไม่รู้ได้ไงบริทนีย์สเปียร์
โอ้นักร้องดังในเมืองนอกใช่ครับ spear แปลว่าหอกนั่นเองครับ
This is a sword and spear.
Oh, okay. Uh, and what, what is all this stuff for?
อ๋อ I don't know. Let's go over there. อุ้ยถามไหมถามจัง
Wow, this is a very nice model.
No, this is not a model. This is my village.
Oh, you mean village.
พี่พี่พี่ดูปากนัชชานะคะตัว V ค่ะตัว V ค่ะ V V V นะแล้วก็ตัว G นะจะ village เชิญครับหมู่บ้านใช่ไหมพูดดิ village
Village.
จอจานดิ village
This is my village.
โอ้โหไม่ต้องจึ๊กขนาดนั้นแค่แค่ village ก็พอโอ้โห
Village. อ๋อ
นี่หมู่บ้านพี่ใช่ไหม
ใช่บ้านของข้า
โอ้
This is my house.
This is your house?
เฮ้
Oh, okay. Uh, it's a traditional Thai house on stilts, right?
Stilt stilt อะไรอ่ะ
ไม่พี่เขาหมายถึง a traditional Thai house on stilts เป็นบ้านทรงไทยในอดีตใช่ไหมแบบดั้งเดิมโบราณเนี่ยนะครับที่ตอกลิ่มหมุดไม้
อ่า ใช่ ถูกก็ใช่ไง
เออแล้วก็อยู่บนเสา stilts ก็คืออยู่บนเสาไงเออ
เออ ก็ใช่ไงก็ข้าก็รู้ไงนี่ก็บ้านข้าเอง
ก็ใช่ไงเออก็นั่นแหละ เอาเอาเอา
It is made of ไม้สัก
ไม้สักเนี่ยต้องแปลว่า teak teak wood
Teak wood.
เออ it is made of teak wood
Teak wood.
Oh, teak wood.
อ่า
Oh, what can you tell me about the history of this house?
I don't know, but welcome inside. Huh?
Wait, wait, wait!
อะไร
You're not allowed to go in there. Uh, The sign, it says ห้ามเข้า
เอ้าพูดไทยได้เหรอ
What? What did you say? I, I don't speak Thai.
เฮ้ยอะไรพูดจาไม่รู้เรื่องไปนอนแล้ว
อ้าวแล้วถ้าพี่จะไปนอนงี้แล้วผมจะอยู่ทำไมล่ะเนี่ยปะโท เฮ้ย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ จากรายการ Chris Jobs น้องๆ เจอคำที่มีรากศัพท์คำเดียวกับคำว่า tradition กันหรือเปล่าเอ่ย
ครูพี่แนทเจอนะคะ เจอคำว่า traditional ที่เป็น adjective ค่ะ แปลว่าดั้งเดิมหรือว่าเป็นประเพณีค่ะ
มาเล่นเกมกันค่ะ ถ้าครูพี่นุ่นจะพูดว่า นักเต้นสวมชุดฮังการีแบบดั้งเดิม ภาษาอังกฤษจะพูดว่า The dancers were wearing Hungarian costume ใช้อะไรดีคะน้องๆ ระหว่าง tradition กับ traditional ใช้อะไรดีนะ ติ๊กตักติ๊กตัก ถูกต้องนะคะ ต้องใช้คำว่า traditional นั่นเองค่ะ The dancers were wearing traditional Hungarian costume แปลว่านักเต้นนะคะ สวมชุดฮังการีแบบดั้งเดิมนั่นเอง น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า traditional เป็น adjective ค่ะ แปลว่าดั้งเดิม
แล้วถ้าครูพี่แนทต้องการจะพูดว่ามันเป็นประเพณีตะวันตกที่เจ้าสาวจะสวมชุดสีขาว เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษกันว่ายังไงดีคะน้องๆ It is a Western for brides to wear white ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง tradition กับ traditional ใช้อะไรดีนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องนะคะ น้องๆต้องใช้คำว่า tradition นั่นเองค่ะ It is a Western tradition for brides to wear white. มันเป็นประเพณีตะวันตกนะคะ ที่เจ้าสาวจะสวมชุดสีขาว น้องๆเห็นไหมคะคำว่า tradition เป็นคำนามค่ะ แปลว่าประเพณี ใครตอบถูกหมดเก่งมากเลยค่ะ
ใคร
โอ้โห แล้วแท็บ English Level ของเรานะคะ น้องๆก็ได้เติมพลังกันมาอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ จากการเล่นเกมตอบคำถามในครั้งนี้
เอาละค่ะ ต่อไปไปพบกับช่วง
Better to know.
เอาละค่ะ ช่วง Better to Know ในวันนี้นะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่น ก็จะมาเติมพลังอังกฤษให้กับน้องๆ ในเรื่องของคำที่น้องๆ มักจะใช้กันสับสนนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะคือ สอง คำนี้ค่ะคำว่า immigrate กับ emigrate นั่นเองค่ะ
มาดูที่คำแรกกันค่ะน้องๆ คำแรกนะคะคือคำว่า immigrate เป็น verb ค่ะน้องๆ แปลว่าอพยพ เป็นการอพยพเข้าประเทศหรืออพยพเข้าเมืองนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น his family immigrated to Canada แปลว่าครอบครัวของเขานะคะ อพยพเข้าประเทศแคนาดานั่นเองค่ะ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า immigrate เป็น verb ค่ะ แปลว่าอพยพ
คำว่า emigrate เป็น verb ค่ะ แปลว่าอพยพเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นการอพยพออกจากเมืองหรือว่าอพยพออกจากประเทศนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Millions of Germans immigrated from Europe to America in the nineteenth century แปลว่าชาวเยอรมันหลายล้านคนนะคะ อพยพออกจากยุโรปไปที่ประเทศอเมริกาเนี่ยในศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า emigrate ขึ้นต้นด้วยตัว e นะคะ เป็น verb ค่ะ แปลว่าอพยพออกจากประเทศนั่นเอง
มาเล่นเกมกันค่ะ ถ้าครูพี่นุ่นจะพูดว่า ครอบครัวของเธออพยพเข้าประเทศอังกฤษ ภาษาอังกฤษจะพูดว่า her family to England ใช้อะไรดีคะน้องๆ ระหว่าง immigrated กับ emigrated ใช้อะไรดีนะ ติ๊กตักติ๊กตักถูกต้องนะคะ ต้องใช้ immigrated นั่นเองค่ะ Her family immigrated to England แปลว่าครอบครัวของเธอนะคะ อพยพเข้าประเทศอังกฤษนั่นเอง น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า immigrated เป็น verb นะคะ แปลว่าอพยพค่ะ ในที่นี้คืออพยพเข้าประเทศนั่นเอง
มาเล่นเกมกันอีกสักข้อนะคะน้องๆ ถ้าครูพี่แนทต้องการจะพูดว่า คุณตาคุณยายของเธอ อพยพออกจากเวียดนามไปยังสหรัฐอเมริกา ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษกันว่าไงดีคะน้องๆ Her grandparents from Vietnam to the U S in nineteen eighty ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง immigrated กับ emigrated ใช้อะไรดีนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องนะคะ น้องๆ ต้องใช้คำว่า emigrated นั่นเองค่ะ Her grandparents emigrated from Vietnam to the U S in nineteen eighty คุณตาคุณยายของเธอนะคะ อพยพออกจากเวียดนามไปยังสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ค่ะ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า emigrated เป็น verb ค่ะ แปลว่าอพยพ ในที่นี้นะคะก็คืออพยพออกจากประเทศนั่นเอง
โอ้โห เท่านี้เราก็แยกคำว่า immigrate กับ emigrate กันได้แล้วนะคะเนี่ย
โอ้โห แล้วแท็บ English Level ของเรานะคะ น้องๆ ก็เติมพลังกันมากันเกือบจะเต็มแล้วค่ะ อีกนิดเดียวเอง เก่งมากๆเลย
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่น จะชวนน้องๆไปพบกับรายการดูให้รู้
ตอนนี้จะมีเรื่องน่ารู้อะไรไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลย
คุณผู้ชมอาจจะนึกภาพยังไม่ออกนะคะ ว่าคำว่าฟาร์มน้ำแข็งนั้นหมายถึงสถานที่แบบไหน หน้าตาเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ๆ เท่าที่เราขับรถกันมา สถานที่แห่งนี้ห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติ และต้นไม้สูงค่ะ
もう氷作り終わったので、
はい
もうそんなもんまだ氷張ってます、これ。
นี่คือที่ที่ทำน้ำแข็ง แล้วตอนนี้คือทำเสร็จแล้วแต่ก็ยังมีน้ำแข็งอยู่ตื่นเต้นเลยอะแต่ว่ากรรมวิธีเนี่ยอาจจะพิเศษกว่านี้แล้วก็มีมากกว่านี้นะฮะแล้วตรงนั้นเป็นที่เก็บน้ำแข็งแล้วก็มีที่พักของท่านเดี๋ยวจะไปคุยที่นั่นครับ
あの休む場所。
อ่ะฮะดูดิเดินทีนะโหรองเท้ามันยุบเข้าไปอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
これこれ雪っていうの。
อันนี้เรียกว่ายูกินะ
雪。
จำไว้นะเขาบอก パーって行くとこですね。
そうそうそう。
すげえที่บอกสวยๆตรงนี้นี่ที่หินที่มันมีสีเขียว
通さないのかな、通すのかな。滑るから気をつけて足。
โอ้โห
おうおう、滑るから。
โอ้โหลื่นมากเลยไม่ได้หินนะเป็นหิมะที่ดูเป็นสีเขียวเป็นมรกตมากเลย
池に上から湧いてるところから導水管でここまで持ってきてる。
ก็ถามว่านะฮะสถานที่ทำน้ำแข็งเนี่ยทำมานานหรือยังทำมาแล้วร้อยกว่าปีนะแล้วเป็นที่เหมาะสมในการทำน้ำแข็งไหมท่านบอกว่านะฮะเหมาะสมครับเพราะว่าที่นี่ครับเป็นน้ำที่ไหลมาจากเขานะฮะไหลมาเรื่อยๆไหลมาแล้วเป็นที่ที่ไม่โดนแดดการที่จะทำน้ำแข็งที่ดีก็คือการที่จะไม่โดนแดดวิธีการขั้นตอนในการทำน้ำแข็งนะครับมีขั้นตอนไงก่อนอื่นนะฮะก็คือทำความสะอาดเขาก่อนตรงที่มีน้ำผ่านตรงที่มีท่ออะไรต่างๆทำความสะอาดทางเดินของน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็หลังนั้นนะฮะก็จะมีการเตรียมบ่อนะฮะก็คือสร้างบ่อที่สะอาดแล้วก็ทำดินปรับดินด้วยผมถามว่าทำไมถึงต้องปรับดินท่านบอกว่านะฮะดินก็เกี่ยวข้องกับน้ำแข็งซึ่งน้ำแข็งจะมีน้ำแข็งขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันโดยเฉพาะน้ำแข็งที่นี่บอกว่าท่านบอกว่าจะพยายามที่จะให้เป็นน้ำแข็งที่แข็งที่สุดในประเทศญี่ปุ่นผมก็ถามต่อครับว่าเป็นน้ำแข็งที่แข็งที่สุดในญี่ปุ่นดูยังไงครับท่านบอกว่ามีนักวิจัยแล้วก็มีอาจารย์มาช่วยตรวจดูครับมีการตรวจแล้วบอกว่าแข็งที่สุดในญี่ปุ่นเลยน้ำที่ที่เป็นผิวนะฮะก็คือประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาก็กวาดทิ้งก็จะเติมน้ำเข้ามาใหม่พอเติมน้ำเข้ามาใหม่นะฮะน้ำที่เติมเข้ามาใหม่เนี่ยมันจะมีอุณหภูมิที่อุ่นกว่าน้ำที่อุ่นกว่าจะเข้ามาไปอยู่ใต้น้ำที่เคยมีอยู่ก็จะดันให้มันสูงขึ้นของใหม่จะมาอยู่ข้างใต้ของเก่าก็จะถูกดันขึ้นเรื่อยๆดันขึ้นเรื่อยๆครับเป็นนี้ครับ
西高東低型の気圧配置。
ใช่ ใช่ขั้นตอนไหนในการนะฮะทำน้ำแข็งที่ยากที่สุดท่านบอกนะครับค่อนข้างจะอยู่ที่นะฮะอากาศเลยในช่วงทำน้ำแข็งที่ดีที่สุดก็คือช่วงที่เป็นช่วงฟ้าใสไม่มีเมฆแต่ต้องเป็นกลางคืนนะฮะจะได้ไม่ต้องโดนพระอาทิตย์ไม่โดนแสงอาทิตย์จะทำให้ได้น้ำแข็งที่ดีโลกร้อนก็จะทำให้ผลิตน้ำแข็งได้ยากครับในหนึ่งปีทำได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งสมัยก่อนอาจจะทำได้สามครั้งนะครับ
คำว่าโลกร้อนสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง ก็อาจจะมองความเปลี่ยนแปลงไม่ออกนะคะ แต่สำหรับอาชีพนี้เขาเห็นกันชัดเลยค่ะ ว่าอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป อุ่นขึ้น ก็ทำน้ำแข็งได้จำนวนรอบต่อปีลดลงไปด้วยนะคะ ซึ่งการทำน้ำแข็งที่ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ก็ทำให้ต้องเช็คอุณหภูมิกันวันละห้ารอบเลยค่ะ สมัยนี้มีโทรศัพท์มือถือก็เช็คได้ง่าย แต่เมื่อหลายร้อยปีก่อนใช้ความชำนาญ มองฟ้ามองดินเอาค่ะ
ฮะจะเอามาให้เหรอพอเราพูดว่าจะลองจะลองตัดนะฮะผมก็เลยถามว่าก้อนหนึ่งอะราคาเท่าไหร่มันแพงขนาดนั้นแล้วสร้างยากไหมผลิตยากไหมท่านบอกนะครับว่าเดี๋ยวจะเอาของจริงมาให้ดูมาเลยใส่กล่องอย่างนี้เลยเหรอนี่คือ
車の中や。
สิบห้าเซนใช้เวลาสามเดือนนะกว่าจะได้ก้อนนี้
持ってくから。
これ全部でご、ろくじゅう。
อ๋อทั้งหมดนี้นะฮะทำเป็นน้ำแข็งใสในหน้าร้อนนะฮะทั้งหมดนี้ประมาณนะฮะหกสิบถ้วย แล้วทำไมต้องเป็นน้ำแข็งที่นี่นี่เราอยู่ในป่านะ
こういうふうに線が。
อ๋อ 本当だเส้น入ってる入ってるอ๋อเห็นไหมดูข้างบนนี่เป็นเส้นเส้นเส้นอย่างเงี้ยเลยเนี่ย
ฟูจิเซนเซบอกว่าเห็นชัดเลยค่ะว่าก้อนน้ำแข็งจะมีลายเส้นเป็นชั้นๆ อันเกิดจากการเติมน้ำลงไปเรื่อยๆ เพื่อสร้างชั้นน้ำแข็งค่ะ ดูไปก็คล้ายวงปีของต้นไม้เลยนะคะ แต่สำหรับน้ำแข็งที่นี่เรียกว่าวงวันค่ะ
こういう感じですか？
うん、そうそう。来年の冬。
<laughs> ปีหน้ามาทำ
对。
สมัครงานได้ไหมเนี่ยโอ้นี่ครับผมทำประมาณเท่านี้รู้สึกเหนื่อยครับผมว่าทำทั้งบ่อคิดดูดิโหโห
毎日やってるからこれほどあの溜まってないけど。
นะทำทั้งบ่อเนี่ยนะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าสามคนเชื่อไหน
日光でさんか所。
ทั้งหมดนี้ที่ทำน้ำแข็งนี้ได้นะครับมีแค่ห้าที่เท่านั้นในญี่ปุ่นที่ทำในนิโก้มีสามที่สองที่ก็จังหวัดอื่นครับ
決められた人しか入れてはいけませんよ。
ธรรมดาแล้วนะฮะการที่จะทำน้ำแข็งเนี่ยนะฮะนี่คือของกินห้ามเอาขาเข้าไปข้างในทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าคนที่ให้อนุญาตเท่านั้นจะขึ้นไปได้ก็คือท่านกับลูกชายของท่านแล้วก็ประมาณสามคนเท่านั้นแล้วส่วนผมเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับ
ดังนั้นก็แน่ใจได้เลยค่ะว่าน้ำแข็งที่ได้นอกจากมีการตรวจสอบน้ำที่นำมาเป็นแหล่งกำเนิดน้ำแข็งแล้ว ก็ยังอนุญาตให้คนที่ทำงานเท่านั้น ถึงจะขึ้นไปเหยียบในบ่อน้ำแข็งได้ค่ะ
お菓子屋さんって夏はかき氷ってもう
อ๋อและใครที่จะซื้อไปแล้วมันเป็นประโยชน์ยังไงก็คือนะฮะเป็นร้านนะฮะขนมที่ทำเป็นน้ำแข็งใส
定番。
วี ไอ พี หรือเป็นคาเฟ่ใช้ทำน้ำแข็งใสซึ่งเป็นน้ำแข็งใสที่ราคาแพงเป็นแบบ วี ไอ พี ครับ
砂利と砂でろ過してこちらへ水を送って。
น้ำนะฮะที่อยู่ในบ่อนี้ครับน้ำมาจากบนเขานะฮะมาที่นี่แล้วก็มีการกรองด้วยหินแล้วก็ด้วยทรายซึ่งเป็นวิธีดั้งเดิมมาร้อยกว่าปีนะฮะ
流れてる、動いてる。
そうですね
うん。
สังเกตดูไหมว่าน้ำทำไมตรงนั้นไม่แข็งครับเพราะว่าน้ำมันไหลอยู่เรื่อยๆถ้าน้ำไหลอยู่จะไม่แข็งแต่ถ้าหยุดเมื่อไหร่จะแข็งตัวครับ
溶けたり凍ったりするから柔らかい氷。
นะก็คือนี่ก็คือกระบวนการที่ว่านะฮะปล่อยให้มันน้ำมันเย็นพอน้ำมันเย็นเสร็จแล้วนะฮะก็จะแข็งตัวแต่ถ้าเป็นน้ำแข็งที่ไม่สมบูรณ์แบบก็จะกระเทาะออกกระเทาะออกแล้วมาปล่อยให้มันแข็งอีกทีแล้วก็จะเป็น layer เป็นเส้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 นเป็นชั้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 นครับออกมาครับ
โอ้โห เรื่องน้ำแข็งจากน้ำธรรมชาติในป่าลึกกล่องละ สามพัน บาท นี่น่าสนใจมากๆเลยนะคะครูพี่นุ่น
ใช่แล้วค่ะครูพี่แนทแหมพอพูดถึงคำว่าป่านะคะ ครูพี่นุ่นก็นึกถึงคำว่า forest F O R E S T forest แปลว่าป่านั่นเองค่ะ และน้องๆทราบไหมคะว่ามีคำไหนที่ลงท้ายด้วยเสียง est E S T est กันอีกบ้าง
เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันในช่วง Guess What คำศัพท์อะไรเอ่ย
Guess what คำศัพท์อะไรเอ่ย เอาละค่ะ ช่วง Guess What ในวันนี้นะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่น ก็ได้ชวนน้องๆ นักทายคำศัพท์ทุกคนนะคะ มาทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ลงท้ายด้วยเสียง est E S T est กันค่ะคำแรกนะคะคำแปลคือ ดีที่สุด อะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกคำว่าอะไรนะ ถูกต้องนะคะคำคำนั้นคือคำว่า best B E S T best เป็น adjective ค่ะ แปลว่าดีที่สุด ยกตัวอย่างเช่น That is the best movie I've ever seen แปลว่านั่นคือหนังที่ดีที่สุดที่ฉันเคยดูมาเลย
คำศัพท์อะไรเอ่ย ลงท้ายด้วย est e s t est คำใบ้นะคะก็คือเป็นที่ที่นกนะคะใช้กิ่งไม้หรือว่าใบไม้ค่ะมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยเพื่อใช้วางไข่นั่นเอง จะเป็นคำว่าอะไรนะ น้องๆทราบไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องนะคะคำว่า nest นั่นเองค่ะ N E S T nest ที่เป็นคำนามแปลว่ารังค่ะ ยกตัวอย่างเช่น That is a bird's nest นั่นคือรังของนก น้องๆเห็นไหมคะคำว่า nest N E S T nest เป็นคำนามค่ะ แปลว่ารัง
คำว่าอะไรเอ่ยที่ลงท้ายด้วย est E S T est คำใบ้นะคะน้องๆ ใช้เพื่อวัดหรือประเมินความรู้ของผู้เรียนนั่นเองค่ะคำว่าอะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องนะคะคำคำนี้คือคำว่า test T E S T test เป็นคำนามค่ะ แปลว่าการสอบนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น I am happy because I passed the test แปลว่าฉันมีความสุขนะคะ เพราะว่าฉันสอบผ่านนั่นเอง น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า test เป็นคำนามค่ะ แปลว่าการสอบ
อะไรเอ่ยลงท้ายด้วย est e s t est คำใบ้ก็คือถ้าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วตกทางทิศอะไร ติ๊กตักติ๊กตัก น้องๆทราบไหมคะ ถูกต้องนะคะคำว่า west นั่นเองค่ะ W E S T west แปลว่าทิศตะวันตกค่ะ ยกตัวอย่างเช่น which way is west แปลว่าทางไหนคือทิศตะวันตกนะ น้องๆเห็นไหมคะคำว่า west W E S T west เป็นคำนามค่ะแปลว่าทิศตะวันตก
โอ้โห สำหรับช่วง Guess What ในวันนี้นะคะ น้องๆ นักทายคำศัพท์ทุกคนเนี่ย ก็ได้เติมพลังคำศัพท์นะคะ กับคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยเสียง est e s t s กันไปเยอะเลยนะคะเนี่ย คราวหน้าเรามาทายคำศัพท์กันใหม่นะ
โอ้โห และแท็บ English Level ของเรานะคะ น้องๆ ก็เติมพลังกันมากันจนเต็มแล้วค่ะ เก่งมากๆเลย ตบมือกันหน่อยค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ความรู้กันไปเยอะเลยนะคะเนี่ย เรามาทบทวนกันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เราได้เติมพลังกันเรื่องอะไรบ้าง tradition เป็นคำนามค่ะน้องๆ แปลว่าประเพณี traditional เป็น adjective ค่ะน้องๆ แปลว่าดั้งเดิม หรือเป็นประเพณี traditionally เป็น adverb ค่ะน้องๆ แปลว่าตามหลัก หรือตามประเพณี
คำว่า immigrate เป็น verb ค่ะ แปลว่าอพยพ ในที่นี้นะคะก็จะอพยพเข้าประเทศหรือว่าเข้าเมืองค่ะ ส่วนคำว่า emigrate เป็น verb ค่ะ แปลว่าอพยพเหมือนกัน แต่ในที่นี้จะแปลว่าอพยพออกจากประเทศหรือว่าออกจากเมืองค่ะ
Best เป็น adjective ค่ะน้องๆ แปลว่าดีที่สุด nest เป็นคำนามค่ะน้องๆ แปลว่ารัง test เป็นคำนามค่ะน้องๆ แปลว่าการสอบ ส่วน west เป็นคำนามค่ะน้องๆ แปลว่าทิศตะวันตก เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ จากรายการ English Level Up ในวันนี้สนุกไหมคะ ถ้าสนุกนะคะน้องๆ ก็ต้องหมั่นทบทวนบทเรียน แล้วก็ต้องท่องศัพท์กันอย่างเป็นประจำกันด้วยนะคะ เพราะภาษาอังกฤษถ้าไม่ท่องศัพท์เนี่ยต้องลืมแน่ๆเลย
และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่น มีสำนวนจะมาฝากค่ะ คือสำนวนที่บอกว่า break one's back ที่แปลว่าทำงานหนักค่ะ ยกตัวอย่างเช่น He broke his back to get the project done on time.
เขาทำงานหนักนะคะ เพื่อทำให้โครงการนี้เนี่ยเสร็จตรงเวลานั่นเองค่ะ และน้องๆ สามารถกลับมาพบกับรายการ English Level Up กันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้
English Level Up สวัสดีค่ะ